กรณีของสสไอซ์นะคะ ที่เธอออกมาตอบว่าดิฉันบริจาคเงินให้พรรคประชาชน เหตุผลไม่มีอะไรมากไปกว่ารู้ดีว่าพรรคมีข้อจำกัดเรื่องเงิน เราไม่มีทุนพลังงาน ไม่มีทุนเทาสแกมเมอร์ชาติชั่วมาคอยสนับสนุน ดิฉันไม่ได้ร่ำรวย บริจาคตามกำลัง เรื่องไม่แจงทรัพย์สินจักรยาน เพราะรวมกันทุกคันที่มีไม่เกิน 200,000 บาท จะอธิบายแบบนี้ค่ะคุณไอซ์ อันแรกแยกประเด็นก่อนนะคะ เขาไม่ได้ถามค่ะว่าคุณเจตนาจะบริจาคเงินให้พรรคเพื่อประโยชน์อันใด สังคมเขาถามว่าเงินที่บริจาคเนี่ยนำมาจากไหน แล้วเหตุใดถึงบริจาคให้พรรคเยอะขนาดนี้ เป็นจำนวนเงิน 203,000 บาท แล้วเหตุใดทำไมถึงบริจาคถึง2ครั้ง นี่ต่างหากค่ะคือประเด็นที่สังคมถาม แล้วสสไอซ์เนี่ยเบี่ยงประเด็นไม่กล้าชี้แจง ไม่กล้าตอบคำถามในประเด็นนี้ ว่าเงินมาจากไหน เอาเงินมาจากใครและเป็นการฟอกเงินหรือไม่ นี่คือประเด็นที่สังคมอยากรู้ และถ้าสสไอซ์จะบริจาคเยอะขนาดนี้ จะเปิด OnlyFans เพื่อทำการหาเงินในการต่อสู้คดีทำไม ในเมื่อกล้าบริจาคเงินให้พรรคจำนวนมหาศาลขนาดนี้มากที่สุดในจำนวนสสที่บริจาค ทำไมจะต้องเอาปัญญาตรงนี้ไปเปิด OnlyFans เพื่อต่อสู้คดีด้วยล่ะคะ ในเมื่อคุณมีปัญญาโอนให้พรรคได้ตั้งเดือนละ 200,000 กว่าบาทขนาดนี้ เป็นสสมาได้ยังไงจับประเด็นแยกประเด็นไม่ออกว่าสังคมต้องการจะสอบถามหรือสื่อสารอะไร หากไม่กล้าตอบคำถามนะคะ ไม่กล้าชี้แจงประเด็นนี้ เลิกใช้นะคะ วาทกรรมอย่ากลัวการตรวจสอบ เพราะสิ่งที่สสไอซ์กำลังทำอยู่คือการกลัวการตรวจสอบค่ะ